การเดินทางในถนนสภาพแบบนี้ในลาว ต้องใส่สัญญาณแตรเป็นอันดับแรกครับ เวลาเข้าโค้งแบบ รถคันที่ลงเขาสวนมาก็สิได้จอดท่าคันที่ขึ้นเขา บ่ว่ารถไทย รถลาว รถเวียด รถจีน ถ้าได้ยินเสียงแตรลมขึ้นเขามา แสดงว่าต้องจอดให้ทางกันละ นี่ก็คือหลักปฏิบัติด้านความปลอดภัยแบบสากล ที่เขาใช้ในวงการรถบรรทุกเลยล่ะครับ โค้งแบบนี้จบที่ช่วงล่าง ทางหฤโหดแบบนี้มีหรือช่วงล่างสิทนไหว แต่ว่าสีทนได้ เพราะใส่อะไหล่จาก bigto ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหม่างรักหมู่คือเก่า มื้อนี้พบพ้อกันอยู่ฝั่ง สปป.ลาว แขวงไชยบุรี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งการเดินทางของรถบรรทุกที่เขาเจ้าปฏิบัติแบบสากลในการด้านความปลอดภัยเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเกร็ดความรู้นี่สิมีมาให้ในมื้อนี้แหละครับ ในคลิปนี้เลย เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลย รถแรงในลาว ยี่ห้อหยังนี่ ยี่ห้อเจฟาน โอ้ อย่างคักเลย เบิร์นอย่างคักเลย แถวๆ น้ำหยาบ แถวๆ น้ำหยาบ โอ้ เบิ่งโฟตอนคันนี้ดูนี่ อย่างแรงเลยว่ะ โอ้โห สุดยอดเลย เบิร์น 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 พูน สุดยอด สุดยอด การให้ทางเป็นเรื่องสำคัญในการเดินทางในลาวครับ เพราะว่ารถหนักขึ้นมานี่ เฮาเป็นรถเปล่า เฮาต้องเบรกให้ หรือว่าจอดให้ทางมา เฮาต้องจอดให้เขา ต้องจอดให้เขาไปก่อนนะนี่ รถแรงใน สปป.ลาว ในกรณีรถหนักนำกันนี่ ถ้าฝั่งรถลงเขาก็สิระวังรถที่ขึ้นเขามา สิเป็นผู้ให้ทางให้ แต่ว่าส่วนมากถ้าเป็นรถจีนรถเวียดนี่เพิ่นหมุนอย่างเดียว แต่ว่ากลางเว็นกับกลางคืนสิแตกต่างกันเด้ กลางเว็นสิฟังเสียงแตรรถอย่างเดียว แล้วก็มองข้ามเขาไปอีกลูกหนึ่งพุ้น ว่าสิมีรถผ่านมาบ่ เข้าโค้งมาบ่ แต่ว่ากลางคืนสิเป็นอีกแบบหนึ่งเด้อบาด แล่นยามคืนก็คือ เห็นทุกหลุม <laughs> แต่ว่าบ่รู้ว่าสิหลบไปไสหลุม หลบ โอ้ย หลบบ่มีหม่องไปแล้ว หลบบ่มีหม่องไป เป็นจั่งซี้ตลอด ฝนตก ฝนตกมารถใหญ่ก็พาให้ทางเป็นหลุมเด้ อันนี้แหละยามคืนเป็นจั่งซี้ แต่ยามเว็นเห็นคักกว่านี้ แล่นยามคืนนี่ เบิ่งไฟสูงบ่พอก็ต้องเบิ่งรถเสียข้างทาง แต่ว่าก็บ่ได้แล่นเร็วดอก เพราะว่าทางอยากเป็นหลุมเป็นบ่อ มันก็เลยบ่ค่อยเกิดอุบัติเหตุการณ์ตำดากตำหยังปานใดนะในลาว นี่เป็นเมืองหลวงพระบาง มันก็สิแตกต่างกันกับไอ้ในเมืองหลายเติบล่ะ เพราะว่ารถบรรทุกมันแล่น มันก็เลยอยากมีฝุ่นจักหน่อย นั่งอยู่นี่เพิ่นขายหวยเด่นขายเลข ว่าสิลงไปเสี่ยงดวงอยู่บ่ได้ ลูกพี่จอดเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ โอ้ ซื้อหมากไม้ ทางข้างทางนี้ก็สิเป็นเขาเจ้าขายไก่ <laughs> ขายหมู หมูน้อย ไก่ เป็ด ทางนี้ก็เป็นตลาด บ่มีหม่องจอด รถใหญ่ก็เลยบ่อยากจอด โอ้ ขนมเป็นตาแซ่บแท้ ขนม ตลาดมันก็สิใหญ่จักหน่อยแหล้ว รถบรรทุกแล่นเนาะ แต่ว่าทางในเมืองอีหลีบ่ได้เข้าไป รถบรรทุกเขาเจ้าบ่ให้เข้า มันสิอยู่ขวามือนี่ล่ะ แม่น้ำโขงก็ไหลผ่านแขวงนครหลวงพระบางเลยล่ะ สภาพทางซี้ก็ต้องคิดให้ ขอบทางบ่ได้ก็ต้องคิดให้ได้เด้ เพราะมอไซค์นี่ทั้งแซงทั้งซ้ายทั้งขวาเด้ ออกจากชุมชนมาก็สิพากันแล่นได้หน่อยหนึ่ง แต่ว่ามันอยากไง เฮาก็ค่อยแล่น ถ้าเจอรถสวนรถมอไซค์ก็เหลือโตนเพิ่นเนาะ ก็ค่อยๆ แล่นล่ะ แต่ว่าทางแบบนี้มันแล่นแฮงบ่ได้ เที่ยวที่แล้วเบิ่งน้ำคานใส มาเที่ยวนี้เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อ สิพาไปเบิ่งน้ำคาน มันสิส่ำใด พุ้นล่ะน้ำคาน เที่ยวที่แล้วมีแพอยู่หม่องนี้เด้ แต่ว่าแพไปไสบุ บ่เห็นเลยแพ แพหายเลย เที่ยวที่แล้วก็สิเห็นมอไซค์ขึ้นมานี่ ที่เห็นทางหน้ามันสถานีรถไฟ รถไฟหลวงพระบางครับ รถไฟฟ้าหลวงพระบาง หม่องทางที่ดีเพิ่นแปลงเรียบร้อยแล้วก็มี ทางเลาะเข้าเขื่อนนี่แหละครับ เดี๋ยวสิถ่ายแต่หม่องบ่ดี เพิ่นสิว่าให้ถ่ายแต่หม่องดีๆ ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ซั่นดอกว่า แต่ว่าก็สิมาจอดกินข้าวกินน้ำแถวๆ นี่ล่ะ ถ้าเป่าแล้ว ลงสินค้าแล้ว ออกจากเขื่อนมาก็ 10 กว่าโลนี่ล่ะ ประมาณนี่ล่ะ ก่อนที่เข้าหมู่บ้านนี่ล่ะ จอดพักกินข้าวกินน้ำแถวๆ นี่ล่ะครับ มานำกันหกคัน หายไปคันหนึ่ง หายไปทางใดล่ะ สงสัยลงสินค้าแล้วเพิ่นสิฟ้าวกลับเมือก่อนหมู่ เพราะว่าเพิ่นมีธุระบ่ ลูกพี่กันว่าเพิ่นแล่นเขื่อนไชยะแต่ที่แรกๆ เพิ่นขนคิงลุกย้อนหยัง ลงมาเยี่ยวอยู่หม่องใด
มี
ผีหลอกเจ้าบ่
โอ้ย แต่กี้มันทันมีไฟฟ้าเนาะ
บ่มีบ่ ถ้ามาแล่นใหม่บ่มีบ่ เอ้า
จากปากลายมันมาสิทันมีไฟฟ้า
เอ้า
แถวนากะยางหมู่นี่มาสิทันมี
เจ้ เขาฮอกก็แล่นบ่ ทางก็เป็นทางหินแม่นบ่
ทางก็ทางลูกรังเนาะ
เอ้า แสดงว่าข่อยมาเฮ็ดนี่เขาเฮ็ดทางแล้วตอนนี้ ข่อยมาแล่น
ทางแล้ว
แสดงว่าเจ้านี่เก่าแล้วเนาะ
ผีกองก้อยก๊อกเนี่ย
อยู่ไสผีกองก้อยเป็นจั่งใด
คือมึงนี่
เอาเว้าอีหลี ผีกองก้อยนี่เจ้าพ้ออยู่ไส อยู่ในลาวนี่บ่
บ่ ได้ยินเขาว่า กู
เจ้ แต่ว่าอันขนคิงลุกนี่มีแท้อันบ่
มีแท้แล้ว กูลุกมาเยี่ยว กูลงมาเยี่ยว
เออ
กูเยี่ยวอยู่หาดได้เทื่อหนึ่ง
เออ
กูว่าสิยืนเยี่ยวอยู่หั่น บัดนี้ขนคิงกูลุก กูขึ้นเยี่ยวทั้งมึง <laughs> ขึ้นเยี่ยว ขึ้นเยี่ยวแล้วคือตัวแม่กับตัวลูกต่อกันเนี่ย ขึ้นเยี่ยวเด็ด ไปก็เอา มึงอยากเบิ่งหลายว่าซั่น
เดี๋ยวนี้ผีย้านนั่นไฟฟ้าแล้วแม่นบ่
บัดนี้มันมานี่ กูสูบยาเทิงเคาะยาง
เอา เจ้ามาฮอดพี้อยู่บ่
แม่มันเลี้ยวใส่ยาไป
โอ้ สี่จังเลยวะ
เอาก็ดีตัวนี้ ฝากคู่นี่
เลยบ่ได้การเลย ว่าแต่ให้เพิ่นเว้าเรื่องลึกลับซับซ้อนแหน่ เพิ่นก็บ่เว้า ยกกล้องโทรศัพท์ขึ้น เพิ่นอาย เพิ่นย่างหนีโลดเว้ย แต่ว่าบัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการใช้แตรลมของรถในลาว ว่าเพิ่นจำเป็นขนาดใดในการใช้แตรลมให้สัญญาณ เดี๋ยวเบิ่งรถคันนี้เด้อ เพิ่นจะให้สัญญาณแตรลมช่วงใด ก็บ่แม่นมอซันปานใด แต่ว่าเป็นโค้งหักศอก เฮ็ดให้รถเสียจังหวะ ก็เลยต้องให้สัญญาณแตรครับ ย้านรถมาปะทะกันนะ แต่ว่าบัดนี้สิไปเบิ่งอีกคันหนึ่ง เป็นรถ 10 ล้อ รถอย่างแรงเลย ทักทายรถลาว ทักทายรถไทย มอนี่เป็นมอ มันเป็นมอหรอก มันเป็นโค้งหักศอก รถต้องเสียจังหวะ ถ้ารถสวนมาทางนี้ก็ต้องชะลอ ถ้าได้ยินเสียงแตร เขาเจ้าสิบีบแตรจากฝั่งพู้นเป๊กๆ เลย พ่วงไปแล้ว มาเบิ่งรถ 10 ล้อขึ้นเด้อบาดนี้ แต่ว่าแนะนำที่ดีคือต้องใส่ลูกหมากอย่างดี รถดีขึ้นชิวๆ เลย ครับ บาดนี้ก็สิได้เดินทางต่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป พอหอมปากหอมคอเนาะ สวัสดีครับ
หมากรักหมู่ แต่ไม่รู้จักหมู่
บ่รู้จักหมู่